สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตั๊กแตนชลดาค่ะ
ผมวสุห้าวหาญครับ
วันนี้เราจะไปถ่าย MV
ใช่ใช่วันนี้น่าจะเป็นทริปแรกทริปปฐมฤกษ์ของทีมศิษย์สองจานพเนจรเนาะ
ปฐมฤกษ์ มันจะเรียกว่ากึ่งทริปกึ่งทำงาน
เรียกว่าทริปได้ไหมล่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ทริปที่เราเขียนไว้ในโปรแกรมไง
เอามา
อะไร
ทริป
ทริป ทริปไม่ใช่ติป
รอเรือให้มันชัดไง
ทริป
ทริป
คือเราที่เราเขียนไว้ในนั่นใช่ไหม
อ่ะฮะ
ในกลุ่มของเราคือทริปที่เราตั้งโปรแกรมมันก็จะมีต่างหากแต่นี่เป็นทริปที่จะไปถ่าย
ใช่
MV
ใช่แต่ว่ามันก็กึ่งเที่ยวด้วยเพราะว่ามันจะมีขึ้นไปภูทับเบิกด้วย
ก็ถือว่าเป็นทริปหนึ่งก็แล้วกันซ้อมมือกันหน่อย
อือฮึ ใช่แล้วแต่ว่าตอนนี้ที่ยังไม่เห็นออยีนเพราะว่าเดี๋ยวออยีนเนี่ยจะขับรถตามไปวันพรุ่ง
แต่พรุ่งอาจจะพรุ่งนี้
ใช่แต่วันนี้เราจะไปก่อนเราอาจจะไปรถหลายคันหน่อยนะคะเพราะว่า
เป็นขบวนนะเป็นขบวน
เป็นขบวนก็จะมีรถตู้คันหนึ่งมีรถเก๋งอีก2 คันเดี๋ยวออยีนตามไปอีกเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่กลางทางกลางดงแถวไหนก็ไม่รู้แหละค่อยว่ากันอีกทีไปเรื่อยๆเราไม่รีบ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยถึงตอนไหนก็ถึง
อือฮึ
ประมาณนั้นแต่ว่าทีม MV เรารอที่โน่นเนาะ
ใช่ค่ะทีม MV รอถ่ายทำอยู่ที่นู่นอยู่แล้วนะคะในการถ่ายรอบนี้รับรองว่าทุกคนก็จะเห็นภาพสวยงามแน่นอนอันนี้กล้าการันตีเลยนะฮะ
การันตี
ขอบคุณมากค่ะนี่ถ้าหนูไม่ได้อาจารย์นะตู่จะแย่มากเลย
<laughs>
นะฮะก็เราจะมีโดรนมีแบบเพราะว่าภาพมันจะได้เห็นตั้งแต่แบบภาพสูงภาพกว้างภาพไกลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
โดนน่าจะไปถ่ายพวกแถวภูทับเบิก ภูเขาใหญ่ๆเหรอ
ใช่เพราะว่าถ้าเอาแบบกล้องแบบอย่างเดียวอย่างเงี้ยมันก็จะมองมันก็
ไปเที่ยวเขาค้อบ่อย
จะเห็นแต่ฟันอาจารย์ไงประเด็นน่ะฟันห่างไง
คืออย่างงี้ไปเขาค้อนะบ่อยแต่ภูทับเบิกไม่เคยขึ้นเลยได้แต่มองได้แต่มองได้แต่นี่พเนใจไปด้วยกันเราจะไปตรงนั้นใช่ไหม
แม่นแล้วค่ะเราจะไปนอนเราจะเตรียมเสื้อมายัง
หาแล้ว
มันหนาวนะเขาบอก14 องศานะ
แจ็ คเก็ตแบบสำหรับไปเที่ยวโคโลกเลยเตรียมมาน่ะ
วันนี้ไม่พลาดนะใส่หมวก S2J มานะฮะยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเดี๋ยวตามไปค่ะ let's go ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดแล้วนะคะเพราะว่าสาเหตุที่มาตรงที่วัดเนี่ย location อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ฉากนี้เนี่ยจะเป็นฉากที่แบบว่าเราเป็นสาวโรงงานมีตังติดตัวอยู่20 บาทแล้วก็เดินผ่านแบบร้านที่เขาขายแบบกุ้งเผาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเราก็หิวเนาะแต่ว่าคือเราก็อยากกินนะแต่ว่าเราไม่มีตังอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต่อสู้ชีวิตซึ่งในชีวิตจริงแตนสมัยก่อนก็เป็นแบบนี้ปุ๊บเหมือนกันแล้วก็คิดว่าหลายๆคนก็ต้องเป็นเหมือนกันคนที่ต่อสู้ชีวิตนะมันมีวันที่เราอยากกินสเต็กป่ะแม่ เห็นคนอื่นกินอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เหมือนกัน
แค่ไก่ย่างนี่ยัง
แค่ไก่ย่าง
เลีย
แค่ไก่ย่างแค่อะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือกุ้งไงก็ตรงก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อยากกินเอาง่ายๆขนมอ่ะยังไม่มีตังค์ซื้อกินเลยขนมอ่ะเนี่ยก็เป็นฉากอีกฉากนึงที่สะท้อนชีวิตจริงค่ะตอนนี้ก็ตรวจสภาพการแต่งตัวประเด็นคือแต่งหน้ายังไงเอ่ยเหมือนไม่ให้แต่ง
กลืนน้ำลาย จ้า แม่เดี๋ยวใส่ถุงเท้ากันหน่อยค่ะ
หมดกันหมดกันไอ้ปากที่ไปฉีดมานะหมดกันลบทิ้งหมด หมดกันเราก็กะไอ้ปากเรานุ่นๆน่ารักเนาะดูดีอ่ะ
นี่นั่ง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  ว่ามาหลายคนวันนี้เขาหยิบเก้าอี้ให้พร้อมวันนี้มาหลายคนไง
โอ้ น่ารักน่ารักดูดิมีคนใส่รองเท้าให้ชีวิตเนี้ยไม่เคยคิดเลยนะว่าจะมีคนใส่รองเท้าให้
โอเคแล้วจ๋าเปิดเพลงให้ใหม่หน่อย
ไม่ได้บอกใจ
โอเคพร้อม โอเคพี่แตนมองไว้ก่อน อร่อย โอเคเดี๋ยวพักก่อนครับพี่แตนเดี๋ยวโอเคกระเป๋าขึ้นมาดูโอเคครับดีมากครับ
มีคนบอกว่าสวยเกินขอดอกปากหน่อยนึง แล้วแบบ แกอยากให้ดู แกอยากให้หิวโซ น้อยไปเนาะ
เขาถามหาคนแต่งเป็นสาวโรงงานยังไง
เมื่อกี้เหรอคะถามเมื่อกี้ใช่ไหมหิวจริงค่ะเพราะว่าไก่หอมมาก ดูดิดูหันไปที่ไก่ดิโอ้โหไก่แบบเบลเลอร์เบล่าคือแบบ
แต่ก็ถามว่าพี่แตนกินข้าวยัง
กินแล้วแต่ว่าหิวอีก
เดี๋ยวพี่แตนขยับพวกนิดนึงครับ
ได้ครับ
กล้องก่อน
โอเค
เข้าไปข้างในนู่น
โอเค
สักวันชีวิตต้องมีดีขึ้น สักคนข้างกายเหมือนคนอื่น
ครับ
ตอนนี้นะฮะพระเอกกับนางเอกกำลังเจรจากันเรื่องเงินที่ยืมไปเมื่อไหร่จะคืน
มึงไปทวงดิมึงไปทวงดิมึงไปทวง
ไม่
มึงไปทวงดิ
เงินที่ยืมไปเมื่อไหร่จะคืนครับแม่แตน
ฮะ
เงินที่ยืมเขาไปเมื่อไหร่จะคืนครับ
เงินที่ยืมเลยวะ
เนี่ยเขามาทวงเงิน
เขามาทวงเงินอ่ะ
ไม่ใช่
เขามาทวง
ตลอดเลยเล่นตลอด
โอเค
ต้องพูดอะไรไหมหรือว่า
ก็คือเราก็ยิ้มมาเลยแล้วก็แบบว่า พอมาจอดปุ๊บใช่ไหมก็แบบไปด้วยกัน แต่ใจนึงเราก็ชอบเขาอยู่แหละแต่ว่าเราก็ไม่กล้าแบบคุยกับเขาเยอะอะไรอย่างนี้มีปฏิเสธเขาเหมือนไม่อยากคุยปุ๊บพระเอก โอเคมีแค่นี้แต่ตอนที่ระยะที่จะเข้ามาให้มันพอดีกันนะครับตรงนี้พี่แตนก็เดินพี่แตนจะเดินช้ากว่ารถนิดนึงเนาะ
โอเคได้
โอเคลองดูนะครับมา
มาเดี๋ยว
ตอนนี้เขากำลังถ่ายนะครับผมนะ action แล้วมอไซค์มาแล้วนี่ยิ้มไปอุ้ยไปส่งไหมจ๊ะเฮ้ย ไม่ไปจ้ะตังค์ไม่มีไม่ทำไมไม่นั่งวินมอไซค์ไปเมื่อกี้เขาสาบไปน้ำบอ
ไปดูที่มอนิเตอร์ก่อนไหมคะ
ไปน้ำบอ
มันใช่วินมอเตอร์ไซค์เหรอเมื่อกี้
ส่งได้
ตรงนี้แหละวินมอเตอร์ไซค์น่ะหน้าตาทุเรศทุเรศอย่างนี้
พี่แตนตรงไอ้เนี่ยพี่แตนบอกเขาเบาๆก็พอแบบว่า อะไรอย่างเงี้ยก็พอครับแล้วก็เดินไป
หน้าตาพระเอกต้องเหมือนพี่แก้ว
ใช่ไหม
พระเอก
อันนี้เมื่อกี้ทรงโจร
อันนี้พระเอกรูปงาม
ทรงโจรแต่ปล้นจริง
เขาขี้เหร่
ใช่ขี้เหร่
อันนี้เรียกว่าหล่อ
ใช่ที่เขาเรียกว่าหล่อ
ไหนเปิดดูหน้า
เปิดแมสเอาหมดขึ้นมาเลยโคตรหล่อไม่มีใครหล่อเหมือนพี่ผมแล้ว
ไปเดี๋ยวเย็นนี้พาไปเลี้ยงหมูกระทะ
คืออย่างนั้นเนี่ยคือทรงโจรแต่ถ้าหล่อต้องอย่างนี้
หล่อต้องอย่างนี้
นี่
ต้องคนหนุ่มคนนี้
อ้าวเขาบูบี้
เขาบูลลี่
ออกสื่อด้วยออกสื่อด้วยอย่างเงี้ยโดนประนาม
take สอง take สองแม่ร้อนไหมครับ
ร้อนมากเลยครับช่วงนี้อากาศแรง
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
แรงมากแรงมากครับอากาศในประเทศไทยดีนะวันนี้เย็น
เดี๋ยวเขาถามแม่
เอาเหรอโทษผิดงาน
ไอ้จอมขโมย เมื่อเช้าก็ขโมยกระเป๋าหาย
เล่นยังเล่น เฮ้ยผมขึ้นก่อนผมไปบ้านแป๊บนึงลืมของครับไปพี่เอื้อทอน
โอเคครับ
101
นั่งรถได้บักไก่ไม่20 บาทได้ยังไง40 บาทเอามา โอ้ วันหลังคันผมมีเงินไหนจะมานั่งรถคันนี้อีกแล้วมีอะไรโตมากง่ายเว้ยโอ้วิ่งเขาทำมาหากินด้วยกันนั่นแหละ
อ๋อสองคนนี้นี่เองที่ยิบยิบนินทาใช่ไหมคะ
มีตังค์แค่20 บาท
ยังไงคะมีตังค์แค่20 บาทไงคะาทโอ้ย
แม่มาขอบ
แรงอ่ะ
ได้มาแล้วนี่ก็รู้ว่าศาลาสีอะไร
ก็ดูว่าถ่ายสีเขียวสีอะไรก็ใส่ชุด
อ๋อคือไม่ได้รู้มาก่อนว่าศาลาสีเหลือง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ โอเคมากเลยนะครับ ทุกอย่างราบรื่นนะครับ นักแสดงก็เก่งนะครับ คุณแม่ของเราเก่งมาก
ค่ะ
กำลังชมครับกำลังชื่นชม acting ดีมาก
อ๋อเมื่อกี้เขาผลักนิดเดียวแบบกระเด็นไกลมาก
ติดเป็นแบบ
ซิทคอม
ตลกไง คือชอบเล่นบทตลก ชอบเล่นบทร่าเริงสดใส แต่วันนี้ต้องมาแบบว่าดราม่านะครับ
นางเอกค่อยๆเป็น
แต่ก็เลือกไม่ได้เพราะเป็นเพลงตัวเอง เลือกไม่ได้เล่นตลกไม่ได้เพราะเป็นเพลงตัวเองนะครับ
พี่จ๋าบอกว่าไงนะเมื่อกี้พี่จ๋าบอกว่าไงนะ
เมื่อกี้เขาแค่นี้เดี๋ยวเจอ โอเคเดี๋ยวนี้ close up art นะ
ภาคนี้เราจะโดนวิ่งราวกระเป๋าซึ่งกระเป๋าก็ มี20 บาท
ผมจะจ่าเลยนะครับโอเค
แห่ตามกันยังก็ไอ้แมงวันตอมขี้อ่ะไอ้พวกนี้เป็นแมงวันส่วนฉันเป็นขี้ แล้วดูดิมองมาแต่เรา ชีวิตจริงมันมีบริการอย่างนี้ก็ดีสิเนาะ
ก็ในชีวิตจริงหรือเปล่าพี่
มันวันเดียวไงมันแค่สองแค่ช่วงนี้ไง
คนโอ้โห
แม่ไม่ใส่ได้ปะ
งานตรงนี้ไม่เหมาะกับอาชีพอย่างพี่เลยเนาะ
ใช่ใช่ของพี่มันนั่งจับปากกานั่งโต๊ะเซ็นอย่างเดียว
จริงๆอะถ้าแสดงนี่ก็ต้องไปเป็นพระองค์พระเอก
ใช่ใช่ใช่ต้องเป็นแบบบทนำ
เนี่ยลองถามแม่ดูว่าถ้าเป็นพระเอกนี่ได้ไหมสักเรื่อง
เร็วไม่เท่าโจรค่ะโจรเร็วกว่านี่ขนาดโจรก็เบรกแล้วนะ
เนี่ยนะ
เล่นมาทั้งวันไม่เหนื่อยไม่ถามนี้
วิ่งไงวิ่งเหนื่อยฮัลโหลฮัลโหล
ทางนี้วิ่งอย่างเดียว
วิ่งอย่างเดียวค่ะ คน
ไวอ่ะ
ถ่ายไม่ทันเนาะ
ป่วยมาก ขอบคุณค่ะแล้วเราเข้าลมหน่อยตรงไหนคะเนี่ยเตรียมร้องไห้แล้ววิ่งตามโจรไม่ทันเงินมีในนั้น20 บาทร้องไห้เกือบตาย
เหมือนมีสัก2 ล้าน
20 บาทโจรนึกเรากระเป๋า
20 บาทที่มอไซค์วินไม่เอาด้วย
โอ้โหวันนี้แน่นๆไปเลยสิจ้า
หมายถึงนักแสดงเหรอคะ
ทีมงาน
เพิ่งตกงานไม่มีอะไรทำเจ้าอะไรวะเพลงบขสร้องไงร้องไงแล้วอะลืมละ
ลงเรือน้อย
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
ลงรถทัวร์มาง่ายสีมาเหรอ
เออ
อย่าดมมันคนละอันนะ
เดี๋ยวฉันจะไปซื้อยี่ห้อนี้แม่เธอใช้ยี่ห้อนี้กรุณาจำด้วยนะ
ทำไม
อันนี้คือผลของการเงินเดือนนะนี่ผลของเงินเดือนเดี๋ยวจะบอกถามว่าแม่ใช้ยี่ห้ออะไร
อันนี้โบนัสใช่ไหม
ไม่ใช่เงินเดือนที่จะได้นี่แหละจะได้วันที่5จะได้ตอนเที่ยงคืนหรือจะได้ตอน10 โมงขึ้นอยู่กับ
ถ้าตอบไม่ได้ก็เที่ยงคืน
อันนี้ต้องเข้าแล้วแหละเราใช้เยอะมาก
แม่ใช้เยอะมากนะคะแม่ใช้แต่ยี่ห้อนี้นะคะต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้ว
กลางคืนไม่นอน
เงินเข้าเที่ยงคืนถ้าตอบได้เงินเข้า10 โมง
ไม่นอนเช้าไม่ตื่นอากิโนปอนปอน
เขาคิดคอนเทนต์ไง
ใช่พวกเราคิดคอนเทนต์
คอนเทนต์เลยนำเสนอเหมือนตัวอย่างเหมือนวันนี้
ถามพี่บัวเลยตีหนึ่งโทรไปหาใช่เพื่อน
ถูกไปดูต่อ องครักษ์แบบหลายครับ
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ทรงพระเอกต้องอย่างนี้ นี่ทรงพระเอกต้องอย่างนี้นะไอ้นั่นน่ะศพหมาไอ้เมื่อเช้าน่ะศพหมาเอามาทำได้ไงไม่รู้ นี่หน้าพระเอกต้องหน้าอย่างนี้ ไอ้ที่เล่นเมื่อเช้าเนี่ยไอ้นั่นน่ะทรงโจร
หมาหอนรับเลย
นี่รับบทเป็นอะไรเอ่ย
เป็นพระเอกอะ
อ๋อ แล้วคนนั้นน่ะคนที่มารับมอไซค์อะไรอ่ะ
ฮะ
แล้วคนที่ขี่มอไซค์แบบมารับแล้วแม่
นั่นมันทรงโจรชัดๆ
ทรงโจร
ทรงโจรนั่น
พระเอกที่แท้หน้าตาเป็นไง
อย่างนี้เลย
นี่ไงพระเอกอย่างนี้ต้องไปทวงนะ
ใช่ใช่ใช่หน้าตายังก็ศพหมาอย่างนั้นมันเป็นพระเอกได้ไง พระเอกนั่นต้องหน้าตาหล่องั้นอย่างนั้นเขาเรียกว่าศพหมา
หล่อๆต้องอย่างนี้
ใช่อย่างนี้
โอเค มีอะไรจะเหน็บพระเอกไหมเขาได้เป็นพระเอกอะเหน็บ
หน้าตาอย่างนั้นเป็นพระเอกได้ไงไม่รู้อย่างก็ศพหมาเน่าลอยน้ำอ่ะเคยเห็นป่ะศพหมาเน่าลอยน้ำอ่ะมีหนอนมาด้วยนะ
โอ้โห
ดูไม่ได้อ่ะเป็นพระเอกได้ไง
โอ้โหหมายถึงเขาใช่ไหม
กูเนี่ย
แล้วแม่ก็คือต้องเอาไอ้สังกะสีมาทำครึ่งหนึ่ง
คือใช่
อันนี้คือเป็นความต้องการเลย
ความต้องการเลย
แ
ม่คุมเองมันไม่มีแบบมันไม่มีแบรนด์ก็บอกว่านะไม้ตัวนี้เป็นแบบนี้นะคุณจะสอยแต่ละชิ้นคุณต้องบอกฉันก่อนเพราะว่าไม้มันมีราคาแพงมากประมาณนี้เนาะแม่ก็จะคุมดำปี้ๆแล้วก็ได้ไปไหนแล้วเดือนหนึ่งเต็มๆสร้างบ้านหลังนี้เดือน
อ๋อเดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
ให้ถ่ายเป้กับแม่ตั้งแต่22 กุมภาพันธ์
ก่อนเอาอีกแล้ว
เด็กเสร็จแม่เขียน
เราอีกแล้ว
เฉพาะตัวบ้านเสร็จเขียนระเบียบนิ้วนะ
แม่ เจ
ไม่รวมของ
ไหน
เจบอกว่าอะไรนะให้ถ่ายรูปถ้ารวมของเก่า
คือไม้เก่า
มัน
ให้ใจลูกแม่กลับ
พี่ไปบัว
เจ
เหล็กเจ
นี่
แม่ดาวพวกนี้ที่แม่ตุนไว้
เจ
แม่จะเป็นคนชอบสะสมไม้
จะทำยังไงกันจีโน่ดีคะทุกคน
เดี๋ยวมาวันมีอยู่
ไอ้แสบไอ้แสบ
อยู่หมดเลยไม่ให้เขาเช่าให้เขาเช่ารายเดือน
ไม่ถ่ายให้เขาล่ะจะเดินหนีไปไหน
ไฟเปิดยัง 1 2 1 2
Thank you
แม่มันบอกว่ามันถ่ายรูปหนูกับแม่ดูนะมันบอกว่าอันนี้หนูใช่อันนี้แม่หนู
เฮ้ยแต่มันถ่ายภาพสวยนะไม่ชมต่อหน้ามันเป็นงั้นแหละ
จริงๆแล้วก็ยังไง
จริงๆแล้วก็ทำงานก็เฮี้ยมากไม่คิดอะไรเลยการ create ก็คือแบบแม่งแบบคือแบบไม่
ไปเศษอนุบาล
วันวันมันไม่ทำอะไรเลย
ทำอะไรมั่ง
มันตื่นเช้าตื่นก็สายบางวันรถก็ต้องรอนี่อย่าไปบอกมันนะเดี๋ยวมันได้ยิน
ล่าสุดลืมกล้องโทรศัพท์หนูด้วยเอาไปโรงงานลืมไว้ที่ห้อง
โทรศัพท์มึงนั้นเป็นเรื่องของมึงที่มึงต้องตามไม่ใช่ความผิดมันเอาเหรอ
ก็โทรศัพท์เครื่องงานใช่เอาให้เขาตัดต่อ
พูดถึงมึงเต็มที่เลยแหละ
ใช่แล้วคือหนูเนี่ยถ่ายทั้งวันโทรศัพท์เครื่องนั้นอยู่ในนั้นเต็มงานไม่เอามา
ประเด็นคือเมื่อวาน
เอาของแต่วะ
มันโดนเต็มเต็ม
โดนเรื่องนี่แต่ว่าของแต่มันหวกขึ้นมา
ผู้ใหญ่เขาด่ามันใช่เรื่องที่ต้องมากันแกล้งไหม
มันยังไง
โอ้นี่ยืนยุคในนึก
4 3 2 action
ไม่มาเสียแล้วเนี่ย
พี่ดอกมองว่าอีกแล้วมองมีเอาขึ้นมา
เอาพัก
ไม่แย่กู
โอเคครับ
เจ็บลูกขาแม่จุเทียพอมั้งเนี่ย
เป็นไงบ้างแม่
อะไรฮะ
ต่อไป
ฉากต่อไปเป็นฉากโดนทวงหนี้ เราจะไปทวงหนี้เขา
ไม่ใช่แล้ว
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
ทวงหนี้ใครก่อน
ไม่เราโดนทวงโดนยึดมอเตอร์ไซค์เงี้ยเราก็จะไม่มีแต่ถ้าชีวิตจริงก็พร้อมบวกนะแต่เข้าหน้าบ้านมาแล้ว
ปล่อยหมากัดก่อนเลยไหน3 บวก 3
ฮะเอ้ยอ่ะ
จับ
เอาจริงๆเราเหมาะกับนางร้ายป่ะเหมาะไหม
กับนางเอก
เหมาะไหมตากล้องเหมาะต้องบอกจริงๆต้องเล่นบทนางร้ายเยอะ
ๆต้องเล่น
บทนางร้ายช็อตหนึ่งครับ
เอาขอคำหนึ่ง
อยากเป็นกาด
เอามาทวงหนี้มา
ไม่ทวงคนอื่นที่เป็นกาดให้
ไม่ใช่มึงยืนข้างหลังไงเอามา
แม่ไม่ต้องใส่
แม่ไม่ต้องใส่
นะนี่แหละกาดของจีต้องอย่างเงี้ย
ไอ้หญิงโดนทวงหนี้
ยิ้มนะ
ไปทวงไอ้นี่แล้วกันตัวเล็กดี นี่เมื่อไหร่จะคืน
ขอผัดสัก2-3 วันได้ไหมคะ
ไม่ได้ ผัดวันประกันพรุ่งผัดมากี่รอบแล้วเงินแค่นี้ไม่มีปัญญาจะใช้เวลาอยากได้โน่นวิ่งเล่ไอ้จัก
ครับ
เอาไงมึง
อุ้มเลยใช่ไหมครับ
กูยังไม่ได้สั่ง
อะไรไงครับ
ขออีก2-3 วันได้ไหมคะ
ไม่ได้ถ้าอีก2-3 วันดอกเบี้ยต้องขึ้น20%
ชีวิตจริงเลย
ไอ้แก้วจัดการ
อุ้มเลยใช่ไหม
รับดิจ้ะ
เขาขอขนาดนี้
พี่แกยืนหัวเอาบทแกไปเล่นหมดแล้ว
กลับดิเหี้ยไม่ได้อ่ะกลับดิกินทำไมอ่ะ
5 4 3 2 action
เอามาเงินน่ะมื้อนี่บ่ได้บ่ยอมได้มื้อนี่เป็นจังได
หนูยังไม่มีเลยหนูขอก่อนได้ไหม
บ่มื้อนี้จังไดเจ๊ก็สิเอารถไปแล้วลูกน้องยกขึ้นรถเลยมื้อนี่
เจ๊หนูขอก่อน
บ่จังได๋แกเอาไปแล้วมื้อนี่มันโดนแล้วบ่ต้องมานั่นมานี่
ของบ้าน
แม่ย่างไปเอาลิ้นต่อได้ต่อ
บ่ต้องมาเว้าบ่ต้องมาขอหลายเที่ยวแล้วขอหลายรอบแล้วนี่เอาไปเลยสัวไปเลย
ให้โอกาสหนูเถอะนะ
โอกาสหลายรอบแล้วหลายรอบแล้วเอาไปเลยก็บ่ยอมแล้วมื้อนี่
ข่อยไปทอง
โอ้ยเปียงน้ำมันมาท่วงหลายรอบแล้วบ่สนใจแล้วมื้อนี่
ดาเสียแล้ว
จะได้เอาไป
ไปแม่ย่างขึ้นรถ
ไป
เป็นจังไดนะครับบทวังหนึ่ง
ก็สุดๆอยู่แล้ว
เข้ากับชีวิตจริงบ่ครับ
เข้ากับชีวิตจริงแล้วชีวิตจริงแม่ก็หาตะท่วงหนีวะ
โอเคครับขอบคุณครับผม
จ้า
อันนี้นะเอ็นดูไหมคะ
สวย
เอ็นดูจริงเหรอ
เอ็นดู
เอามาปล่อยจาก 2,000
เร็วเร็วเร็ว
นิดนึงอาจจะได้เห็นหน้านี่เลยลูกสาวบอกคะลูกสาวงามได้แม่เนาะ
แม่นบ่เนาะปากหวาน
อีหลีเอามาจาก 2,000 ไงวะ
เอาให้หมดกระเป๋า
นี่เป็นเจ้าหนี้ที่แบบว่าหัวเราะเบิร์ดเจ้าหนี้ยังมาท่วงไหนท่วงมึงนะเอาท่วง เจ้าหนี้อย่างบ่โหดเลย
เอาเพิ่นบอกว่ามันยางผ่านกล่องซื่อๆบัดนี้จะได้จังมาให้เว้าแม่
ปล่อยอีหลีบ่ชีวิตปล่อยอีหลีบ่
เศร้าปล่อยแล้วตามแล้วท่วงบ่ได้
อ่ะไปใส่กับไปเอาเป๋ามานี่ก่อนนะ
มันสิบ่มีรถกลับบ้านกุญแจรถอยู่นี่
โอเคแม่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหัวเบิดมือ
สวยสวยสวย
ทำไมตัวจริงหล่อจังเลยอะค่ะถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับผม
อุ้ยชอบอะทำไมอะคะ
รักษาระยะห่างนะครับ
อ๋อ
ผู้จัดการครับกัน
โอ้ยยิงจังเลยอะค่ะ
ถ่ายรูปด้วยนะคะ1 2 3
ถือให้จานหน่อยเร็ว
เอาไม่เป็นไร
เอา feeling นี่ให้น้องถือให้น้องถือ
ได้ไม่เป็นไร
จานหนูขอ feeling จานมือจะได้มาไง
ถืออยู่
นะนี่นะ
จะให้ซิงค์ทำไมแล้วเองเองก็ต้องซิงค์อยู่แล้ว
นี่มันเป็น character แบกโลกทั้งโลกเอาไว้มาทั้งชีวิตอุทิศตัวเองเพื่อ
ทางบ้าน บ้าน
มันทำไม่ได้มันเองกับเองเสียงดี
บ้าน
สายมือสายมือ อันนี้สอนเป็ดให้ร้องเพลง
จริงอาจารย์เสียงดีมาก
จริงไหมมันมีเพลงที่เราร้องคู่กันเดี๋ยวได้ฟังต่อไป
จึกกระดุยจึกกระดุย
แล้วก็อะไรกันนะ
ยังไม่บอก
ยังไม่บอกยังไม่บอก
จึกกระดุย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 นั่นแหละนั่นแหละพอแล้วพอแล้วแค่นั้นแหละ
โอเคไปเตรียมตัว
เตรียมตัวค่ะ
ให้กำลังใจนะครับน้องสาวเราตั๊กแตนชลดาวันนี้ถ่ายซิงเส้นร้องหัวใจหลังดวงจันทร์
29 เมษายน
29 เมษายน
คือก่อนหน้านี้มันซวยมาแล้วหลายรอบแล้ว อันนี้ก็มาซวยกับเรื่องแบบนี้อีกแล้วเหรออะไรเงี้ยแล้วก็เป็นสีแบบสีหน้าแบบเอื่อมๆนิดนึงอยู่ดีๆก็ซวยอะไรประมาณนี้ action ครับ เข้ามาเลย
เพิ่มกี่โมงเลย
เรียกมาครับ
มาแล้วมาแล้ว
มายุ่งกับแฟนคนอื่นทำไม ไปค่ะพี่ดี มายุ่งกับแฟนคนอื่นทำไม หน้าด้าน พี่อินดี้ พี่อินดี้ไปค่ะ
โอเคครับ
นี่
5 4 3 2 action ไปครับ
ออกไปค่ะ
สว่างไหมแม่
ก็ว่าตื่นปันไหนเนี่ยความจริงต้องปาดหนา
บอกแล้วใช่ไหมให้มาแอบกินข้าวดีๆกินคนเดียวเป็นไงเตี้ยกินข้าวแซ่บเลยทีนี้
แซ่บเลย
กับข้าวติดเพื่อนมาก กระเทียมแล้วก็ลูกชิ้น
จะดูก่อนว่าได้ไหม
ช็อตเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ
โอเคค่ะเย็นดีคือ feel เราอะคือถ้าเป็นชีวิตจริงของแตนคือแตนไม่ค่อยยอมใครไงอย่างสมมติว่าถ้ามีใครมาเอาเปรียบอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามาอยู่ๆมาสาดใส่หน้า อะไรอย่างเงี้ย พี่เขาเห็นสายตาเราเขาคงกลัว เราก็พยายามแบบทำตาละมุนแล้วนะแต่มันไม่ละมุน ได้หรอ
ไม่ผู้กำกับเขาจะเปลี่ยนเป็นน้ำปลาเขาไม่เอาน้ำเปล่าแล้วใช่ไหม
แรงค่ะ อาจารย์มาทำไมหนูถ่ายจะเสร็จอยู่แล้วเนี่ยหนูก็เข้าใจว่าหนูจะได้กำลังใจจากอาจารย์ตั้งแต่เช้า
รถเพิ่งมารับ
เพราะฉันมันจน ต้องค้นปลายฝันให้เจอสักวันที่เจอฉันจะได้ กลับบ้าน บอกกับคนทางนั้น ที่ค อยห่วงใย
โอ้ยก็สนุกมากมายค่ะวันนี้สำหรับการถ่ายทำ MV เป็น day ที่ 2
day ที่2วันที่2ของมิวสิกวิดีโอเพลงหัวใจหลังดวงจันทร์นะครับผม
ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของตั๊กแตนชลดานะคะซึ่งฝีมือผู้กำกับร้อยล้านพันล้านคนนี้เช่นเคยนะคะก็จะบอกเลยว่าเอาจริงๆนะน้ำตาหลั่งทั้งกอง
ขอบคุณครับ น้ำตาไหลทั้งกองคืออยากให้ได้ฟังมากจริงๆขนาดพวกฟังเพลงตอนแรกที่ได้โจทย์มารู้สึกบอกเลยว่าเพลงเนี้ยไม่ยากเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวของเราเลย
แล้วเป็นไงฮะ
โอ้ยคือฟังคือเขียนบทไปน้ำตาไหลไปแล้วเวลามากำกับอย่างเงี้ยครับคือเราสามารถเข้าถึงอารมณ์ได้ง่ายมากขอแค่ได้เปิดเพลงมานิดเดียวนะคือน้ำตามันจะไหลเลย เนี่ยตอนนี้ก็จะไหลแล้วเนี่ย
เอาจริง <laughs> เอาจริง
<laughs> ไม่ได้นะจะมาไหลตอนนี้ไม่ได้
เอาจริงๆตั้งไหลตั้งแต่ผู้ช่วยพี่โบ้ละเปิดให้ฟังรอบแรกพี่ลินน้ำตาไหลพรากพอมาเมื่อกี้ตอนเราถ่ายเส้นสีไงที่อยู่ในห้องนี้แหละช่างแต่งหน้าตั๊กแตน
แม่วาด คือถ่ายกี่รอบก็ไหลทุกรอบนะครับโอ้โห
อะไร
คือมันขลังมากเพลงเนี้ยพวกบอกเลยขลังมาก
ใช่ คือจริงๆมันเป็นเพลงที่ให้กำลังใจคนที่ต่อสู้ชีวิตเนาะเอาจริงๆถ้าจะมองอีกมุมหนึ่งมันก็เป็นเหมือนพลังบวกนะว่าให้เราได้รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆบนโลกใบนี้มันไม่ได้มีเราคนเดียวที่ลำบากนะ
ใช่ครับ
มันไม่ได้มีเราคนเดียวที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนอะไรอย่างเงี้ยบนโลกใบนี้มันยังมีคนอีกหลายล้านหลายร้อยล้านคนที่
ใช่ที่เป็นเพื่อนเราที่ยัง
เป็นเพื่อนเรา
มีเรื่องราวชีวิตคล้ายๆกับเรามีความยากลำบากเหมือนเราจริงๆเพลงนี้มันสอนเกี่ยวกับเรื่องของการอยู่อย่างมีความหวังด้วยนะ
อือฮึใช่
คือคนเรามันไม่ซวยไปตลอดหรอกสักวันหนึ่งมันก็ต้องมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราบ้างแต่เราก็ต้องสู้ห้ามท้อแค่นั้นใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่ามันจะช้าหรือเร็วก็ว่ากันไปอีกทีแล้วแต่เชื่อว่าเพลงนี้มันเป็นมุมมองของคนที่เอาจริงๆแล้วนะมันเป็นมุมมองของคนที่รักครอบครัวมากรักครอบครัวมากกว่ารักตัวเองด้วยซ้ำเพราะว่าเลือกที่จะแบกภาระทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับตัวเองถามว่าเขาได้บังคับเราไหมไม่เขาไม่ได้บังคับแต่เพราะอะไรเพราะความรักล้วนๆความรักที่เรามีให้กับครอบครัว
ใช่ ใช่ครับ ความรัก
อยากให้พ่อแม่ได้สบายอยากให้น้องได้เรียนบางคนอยากให้แบบที่บ้านมีเงินใช้คล่องอะไรเงี้ยก็ต้องยอมที่จะอดทนสู้ดิ้นรนต่อสู้ฟันฝ่าลำบากจริงๆตัวเองถามว่าแอบรักแอบชอบใครไหมมี
มีแต่ว่าแค่เราก็ไม่กล้า
มันก็ไม่กล้าป่ะถ้าเกิดว่าเรายังอยู่ในสภาวะที่เฮ้ยเรายังดูแลตัวเองไม่ได้เลยเรายังไม่พร้อมเลยแล้วเราอ่ะจะไปเป็นภาระให้อีกคนนั้นหรือเปล่าแล้วเขาจะลำบากใจเพราะเราอีกอะไรแบบเนี้ย
เรายังไม่พร้อม ใช่ครับจริงๆเพลงนี้ฟังได้ทั้งครอบครัวนะ
อือฮึ
เด็กก็ฟังได้วัยรุ่นยิ่งควรฟังนะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่จะได้เข้าใจลูกเข้าใจคนรอบข้างเรามากขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่จริงๆเพลงนี้แตนต้องขอบคุณทางอาจารย์วสุห้าวหารมากๆเลยนะคะอาจารย์วสุห้าวหารที่เป็นนักแต่งเพลงเพลงนี้
ครับ
ที่คิดคำแบบบทกวีของคำคนที่แบบสู้ชีวิตออกมาแบบได้เชื่อเฉือนโลกคมมากนะอยากเปลี่ยนความลำเค็ญเป็นโชคชะตาดีๆชีวิตลูกชาวนาจนๆคนนี้พอมีสิทธิ์ไหมโอ้โหแบบ
ครับ คือเนื้อมันสวยงามมากจริงๆครับอยากขนลุกเลยจริงๆเนี่ย
แล้วยังมีอีกหลายท่อนใช่ยังมีอีกหลายท่อนที่แบบอยากให้ทุกคนรอฟังพร้อมกันทีเดียวแล้วแรงบันดาลใจสูงสุดในเพลงนี้ต้องขอบคุณพี่เอสุภชัยด้วยนะคะพี่เอสุภชัยที่แบบว่ามาร่วมสร้างร่วมเขาเรียกว่าอะไรตีแผ่อุดมการณ์
อยากให้ฟังจริงๆ พี่เอ
เนี่ยที่อยากจะให้กำลังใจพี่น้องชาวแรงงานทุกคนเพราะว่าพี่เอเองตั๊กแตนเองก็อยากจะให้เป็นของขวัญพี่น้องชาวแรงงานตลอดจนน้องโบเนี่ยผู้กำกับโบนะคะแตนจะบอกเลยว่าเป็นผู้กำกับที่ตั๊กแตนทงานด้วยเรา
ครับ ครับ
happy มากเราแบบมีความสุขมากที่สุดตั้งแต่แตนทำงานตลอดมา20
ขอบคุณครับ
กว่าปีเลยเพราะว่าเขาเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดทุกๆอย่างแล้วก็ detail ทุกอย่างเขาไม่ใช่แบบแค่ทำผ่านทำเสร็จแล้วจบอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะลงรายละเอียด detail โดยที่แบบเราแทบไม่ต้องอะไรเลยคือถามผู้กำกับโบดิแต่ไม่เคยยุ่มย่ามเลยนะแต่จะปล่อยให้เขาทำงานแบบโดยที่แบบเราไม่ต้องไปตีกรอบอะไรเขามากเราแค่บอกความชัดเจนว่าเฮ้ยจริงๆเอ้ยอีกคนนึงที่คิดมาอยากได้แบบนี้นักแต่งเพลงเขาเขียนมุมนี้มานะแต่มองมุมนี้ผู้กำกับโบคิดว่าไงส่วนใหญ่ก็คือจะให้อิสระเขาในการทำงานแล้วผลออกมาก็คือดีทุกครั้งโดยเฉพาะครั้งนี้แตนมั่นใจเลยว่าทุกคนทั่วประเทศที่ได้ดูแตนว่าน้ำตาต้องไหลพรากอะ
ครับ ครับ
ให้ความเต็มที่กี่เปอร์เซ็นต์กับเพลงนี้ครับ
ความเต็มที่เหรอคะในเรื่องของการทำงานใช่ไหมคะ
ใช่ ทำงานหลายๆอย่างเลย
ภาพรวมทั้งหมด
โอ้ ถ้าภาพรวมทั้งหมดแตนว่า 200%
แต่ว่า
ตั้งแต่เพลงและตั้งแต่การเขียนเพลงอาจารย์บอกว่าอาจารย์หมดพลังลมปราณไป2 วันน่ะคนทำดนตรีก็เหมือนกันโอ้โหใช้ระยะเวลาแบบขับเคี่ยวกันแบบสุดติ่งส่วนพุ่มกับโบเองไม่ธรรมดาน้อยหน้าซะที่ไหนขนาดไฟลนก้นนางแบบโอ้โหนางไม่รู้เอาพลังสมองมาจากไหนมาเขียนตู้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 มาเอาบทเตรียมอะแตนอ่านบทโอ้ตายแล้ว
คืออย่างที่บอกว่าเราแทบจะไม่ได้แก้บทเลยเนาะตรงเนี้ยคือมันเหมือนกัน
ใช่ มันเหมือนออกพรั่งพรูมาจาก
ใช่ใช่มันเหมือนเป็นเรื่องราวของเราเราเลยรู้สึกว่าอุ้ยฟังเพลงแล้วอ่ะภาพไหลออกมาเลย แล้วเรารู้ว่าจุดไหนที่มันเป็นจุดที่แบบทุกคนจะเข้าถึงได้เพราะว่าทุกคนจะมีเรื่องราวคล้ายๆกัน
ใช่ผู้จัดการส่งมาหาแตนผู้จัดการถามว่าพี่แตนมีตรงไหนแก้ไหมคะไม่มีไม่รู้จะแก้ตรงไหน
แล้วทีนี้ก็คือเล่นเองด้วย ตัดสินใจเล่นเองเลยเพราะเชื่อว่าพี่แตนก็คงจะสามารถที่จะถ่ายทอดได้ดีที่สุดเพราะว่าก็เป็นเพลงตัวเองด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะแอบคล้ายชีวิตจริงเราด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่แอบขายและขายเลย
เหมือนเคยเป็นสาวโรงงานอย่างเงี้ยใครจะไปรู้ว่าตั๊กแตนชลดา
ขายเลย ใช่ เป็นสาวเย็บผ้ามาก่อนนะ
สมัยก่อนเป็นสาวเย็บผ้ามาก่อนใช่ไหมบัวเพิ่งรู้
เป็นสาวเย็บผ้าตัดขี้ได้โหรถเมย์เป็นกระเป๋ารถเมย์ทำมาแล้วเด็กเสิร์ฟ
อืม โอ้นี่ไงกว่าที่มันจะมีวันที่ประสบความสำเร็จกว่าที่มันจะเป็นวันของเรา
ใช่
มันไม่ใช่ง่าย
แล้วก็ไม่ใช่แค่เราด้วยแต่เชื่อว่าอีกหลากหลายคนพี่โบให้กี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ๆสำหรับโบก็ตอนนี้ก็ให้นิดนึงก่อน
นิดนึง
นิดนึงก็สัก80ละกันเพราะว่า
โอ้โหถ่อมตัวมาก
ไม่คือเราต้องอย่างนี้เพราะว่าเราเหลืออีกหลายกระบวนการอยู่ก็คือวันนี้เราถ่ายก็จริงเราถ่ายเสร็จก็จริงแต่ว่าเรายังเหลือตัดต่อเหลือทำสีเหลือโอ้หลายองค์ประกอบนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเต็มที่กับทุกกระบวนการ
เอาจริงๆแตนนะที่แตนบอกว่าแตนกล้าให้200เลยเพราะว่าพวกเราทุกคนเต็มที่มาก
อืม
ที่เหลือเนี่ยมันอยู่ที่ทุกคนดูแล้วก็ตัดสินแล้วก็ให้กำลังใจกันเพราะจริงๆแล้วอ่ะมันคือของขวัญที่ให้ทุกคนแต่ในมุมมองของเราคือพวกเราเต็มที่มากแต่พี่โบเป็นคนถล่มตัวเองดูดิอย่างเพลงบอกเงินจักเม็ดน่ะบอกว่าโอ้ยพี่แตนโบยังเงินด้วยสรุปเกือบ300
อืม
ล้านวิวจ้าตอนนี้แตนเชื่อได้เลยว่าเพลงนี้จะเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ที่ให้กำลังใจเป็นเพลงที่จะให้กำลังใจพวกเราทุกคนอีกยาวนานอีกยาวไกลเลยรวมถึงตัวแตนเองด้วยเนี่ยเพลงนี้มันจะเป็นพลังขับเคลื่อนจะเป็นพลังผลักดันให้กับพวกเราได้ทำงานจนกว่าแบบตายกันไปข้างนึงหรอวะสักวันต้องได้ดีสักวันมันต้องเป็นวันของเรา
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่โบ
ใช่ครับ
วันนี้เป็นวันของเราแล้ว
วันนี้เป็นวันของเราเราก็ทำดีที่สุดนะครับ
เพราะวันนี้เราถ่ายเสร็จแล้ว
เราทำดีที่สุดเราถ่ายเสร็จแล้ว
ใช่แล้วแล้วก็ออกมาดีด้วยมั่นใจไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะกับผลงานเพลงหัวใจหลังดวงจันทร์นะคะซึ่งเป็นเพลงที่จะลงใน YouTube ช่องตั๊ ตั๊กแตนชลดา Official นะคะ ผลงานเพลงจากปลายปากกาของอาจารย์พิสุห้าวหาร พี่ยินศิลาแรงกำกับโดยผู้กำกับโบ ขับร้องโดยตั๊กแตนชลดานะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ให้กำลังใจเรามาตั้งแต่โพสต์แรกปุ๊บบึ้มมาเลยแชร์กันกระหน่ำเลยนะคะ ขอบคุณจริง ๆกำลังใจนักต่อสู้ชีวิตทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศเราส่งใจถึงกัน 29 เมษายนนี้เจอกันแน่นอน
เจอกันครับ
หัวใจหลังดวงจันทร์
หลังดวงจันทร์ อย่าลืมติดตามครับ
ต้อนรับวันแรงงานแห่งชาติปีนี้ ตั๊กแตนชลดาขอมอบของขวัญพิเศษให้คนสู้ชีวิต มาฟังผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของเธอ 29 เมษายนนี้ พร้อมกันทั่วประเทศ หัวใจหลังดวงจันทร์
อยากเปลี่ยนความลำเค็ญเป็นโชคชะตาดีๆ ลูกชาวนาจนจนคนนี้ พอมีสิทธิ์ไหม เพราะชีวิตฉันไม่ได้สวยไม่ได้งาม ไม่ได้มีเพียบพร้อมสำหรับความรักของใคร